ก็จะเป็นรหัส 2984 ค่ะ ลูกค้าสั่งมาเป็น A4 นะคะ ทั้งหมด 12 แผ่นนะคะ แล้วก็ A3 นะคะ ทั้งหมด 4 แผ่นนะคะ ขออภัยค่ะ A3 ทั้งหมดเป็น 5 แผ่นนะคะ ก็จะมี A4 นะคะ จะมีข้าวหมูมะนาวค่ะ ข้าวไก่ย่างนะคะ ข้าวทะเลมะนาวค่ะ ข้าวหมูสามชั้นทอดนะคะ แล้วก็ข้าวหมูสามชั้นย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงส้มนะคะ มีทั้งกุ้งชะอมไข่นะคะ แล้วก็แกงส้มชะอมไข่บวกกุ้งนะคะ นี่ก็จะเป็นสุกี้น้ำแห้งค่ะ มีทั้งหมูไก่ทะเลนะคะ ข้าวกุ้งมะนาวนะคะ ต้มโคล้งไก่ย่างค่ะ ข้าวปลาหมึกมะนาวนะคะ หมูกรอบมะนาวค่ะ ข้าวไข่เจียวนะคะ ต้นหอม หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ข้าวไข่เจียวหมูสับ ข้าวไข่เจียวกุ้งสับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ย่างค่ะ ต่อไปก็จะเป็น A3 นะคะ เป็นเมนูรวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านนะคะ เป็น A3 เหมือนกันค่ะ รับทำข้าวกล่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเด็ดโดนใจนะคะ ข้าวไข่เจียวคู่แกงส้มนะคะ A3 ค่ะ แล้วก็ข้าวหมูมะนาวนะคะ A3 เหมือนกันค่ะ แล้วก็ข้าวไก่ย่างนะคะ ทางนี้ทางเรายังจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่ส่งรีวิว ลูกค้าคนไหนที่รับของแล้วนะคะ ส่งรีวิวในข้อความมาหาเรานะคะ ถ้าลูกค้าถ่ายรูปส่งมาทางเพจนะคะ ก็จะได้รับแถม 1 แผ่นนะคะ แต่ถ้าเป็นวิดีโอนะคะ ลูกค้าจะได้รับแถมเป็น 4 แผ่นนะคะ เป็นโปรค่ะ ทางเรายังจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็นโปรรับ 12 แผ่นนะคะ A4 ค่ะ เพียง 590 บาทนะคะ ส่งฟรีออกแบบฟรีค่ะ สำหรับลูกค้าที่โอนนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาทางเพจได้เลยนะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ